สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้เวลา 16:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จออกณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโตราจิโร่โอฮาชิ นายกสมาคมญี่ปุ่นในประเทศไทย พร้อมด้วยนายชิเกกัตสุชโตะ เอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย และคณะกรรมการบริหารสมาคมญี่ปุ่นในประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ในโอกาสครบรอบ100 ปีของการก่อตั้งสมาคมญี่ปุ่นในประเทศไทย ในการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทครั้งนี้ นายกสมาคมญี่ปุ่นในประเทศไทย ได้กราบบังคมทูลแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อชาวญี่ปุ่นที่ได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเป็นเวลาช้านาน สมาคมญี่ปุ่นในประเทศไทยมีสมาชิกประมาณ 8,000 คน เป็นสมาคมญี่ปุ่นที่ใหญ่ที่สุดในต่างประเทศ และมีส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่นให้แนบแน่นยิ่งขึ้น ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่นทำรงสัมพันธภาพมายาวนานกว่า 600 ปี ประเทศทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม และวัฒนธรรม โดยมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศเป็นแกนหลัก โดยสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเดือนมิถุนายน 2549 ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยครั้งที่ 2 ของสมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระจักรพรรดินี นอกจากนั้นเจ้าชายนารุฮิโตะมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่นได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนมิถุนายน 2555 รวมทั้งมีการเสด็จพระราชดำเนินเยือนและเสด็จเยือนระหว่างกันของพระบรมวงศานุวงศ์ของทั้งสองประเทศในหลายโอกาส อันแสดงถึงมิตรภาพที่มีมาอย่างช้านานและเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ยั่งยืนสืบไป เวลา 17:04 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายสุเมธตันติเวชกุล ประธานกรรมการกิตติมศักดิ์ สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร นำคณะผู้บริหารสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงานของสถาบัน และรับพระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการดำเนินงานของสถาบัน ในโอกาสนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางสนิททิพย์นางรอง ราษฎรชุมชนบ้านลิ่มทองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศ การประกวดการจัดการทรัพยากรน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริ และนางสามัญโล่ทอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายข้าวสารพันธุ์ข้าวหอมแดง ซึ่งเป็นผลผลิตที่สำคัญของชุมชน จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงติดตามผลการดำเนินงานของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตร เกี่ยวกับศูนย์บริหารจัดการน้ำระดับจังหวัดที่บริหารจัดการภัยพิบัติอย่างมีระบบ วางแนวทางพัฒนาลุ่มน้ำยม รายงานความก้าวหน้าการสนองพระราชดำริด้านงานวิจัย สรุปสถานการณ์น้ำประเทศไทย 2556 และคาดการณ์สภาพอากาศประเทศไทยปี 2557 ซึ่งสถาบันได้นำข้อมูลความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ไปเสริมการทำงานของท้องถิ่น เพื่อประกอบการเฝ้าระวังภัยพิบัติได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยนำร่องในพื้นที่จังหวัดแพร่และสุโขทัย ด้านความก้าวหน้าในการสนองพระราชดำริด้านการวิจัย ได้พัฒนาแบบจำลองคู่ควบระหว่างบรรยากาศและมหาสมุทรเพื่อคาดการณ์ฝนระยะสั้น รวมทั้งระบบพยากรณ์น้ำท่วมและระบบเตือนภัย สำหรับสถานการณ์น้ำในปี 2556 มีพายุที่ส่งผลกระทบ 8 ลูก และร่องมรสุมกำลังแรงพาดผ่านบริเวณประเทศไทยในช่วงครึ่งหลังของปี วัดปริมาณฝนได้ประมาณ 1,569 มิลลิเมตร สูงกว่าค่าเฉลี่ย14%ส่วนสภาพอากาศของประเทศไทยในปีนี้คาดว่าจะมีฝนค่อนข้างสูงกว่าปกติ ซึ่งฤดูฝนปีนี้จะเริ่มประมาณเดือนพฤษภาคมตามปกติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:05 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูของคณะเจ้าหน้าที่ครูและช่างศิลปาชีพสถาบันสิริกิติ์สวนจิตรลดาประจำปี 2557 เพื่อความเป็นสิริมงคลในการประกอบวิชาช่างและงานหัตถศิลป์ทุกแขนงของสถาบันซึ่งเป็นสถานที่ฝึกอบรมงานศิลปะหัตถกรรมขั้นสูงให้แก่ช่างศิลปาชีพที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงคัดเลือกมาจากลูกหลานชาวนาชาวไร่ที่ประสบความเดือดร้อนให้มีอาชีพเสริมจากงานฝีมือที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ปัจจุบันผลงานของช่างศิลปาชีพได้นำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ศิลป์แผ่นดินพระที่นั่งอนันตสมาคม นอกจากจะเป็นการฟื้นฟูและส่งเสริมงานศิลปะหัตถกรรมอันงดงามของไทยให้สืบเนื่องต่อไปแล้ว ยังเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ต่างชาติต่างประจักษ์ในพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ได้พระราชทานพระมหากรุณาธิคุณแก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ต่อมาเวลา 10:32 น.เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์วินิตพัวประดิษฐ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามาธิบดี และผู้บริหารงานทันตกรรมโรงพยาบาลรามาธิบดีนำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ 1. คุณหญิงการดาเตชะไพบูลย์และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดิน เลขที่ 5333 เนื้อที่รวม 27 ไร่ 2 งาน ตั้งอยู่ที่ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อใช้ในการก่อสร้างอาคารหอพักผู้ป่วย สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์ จังหวัดสมุทรปราการ 2. อดีตผู้บริหารและผู้บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถทันตกรรมเคลื่อนที่ เพื่อพระราชทานหน่วยทันตแพทย์พระราชทาน คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี 3. นายคนนท์บุษยอังกูล และนายพรฤทธิ์บุษยอังกูล กรรมการบริษัทโอสดะอิเล็กทริกจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องมือทันตแพทย์เคลื่อนที่ เพื่อพระราชทานหน่วยทันตแพทย์พระราชทาน คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์แปลเรื่องตลอดกาลนานแค่ไหนและทรงเปิดนิทรรศการหูท่งเอกลักษณ์โดดเด่นของเมืองปักกิ่ง วันนี้เวลา 14:56 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามดิสคัฟเวอรี่ทรงแนะนำหนังสือพระราชนิพนธ์แปลเรื่องตลอดกาลนานแค่ไหนบทประพันธ์ของเทียนหนิงประธานสมาคมนักเขียนจีนและนักวรรณกรรมจีนร่วมสมัยสะท้อนถึงค่านิยมและคุณธรรมของโลกยุคเก่าและยุคใหม่ที่มีทั้งสัจจะและมายาที่มนุษย์ทุกสมัยต้องใคร่ครวญเรียนรู้ด้วยปัญญานอกจากนี้ผู้อ่านยังได้ซึมซับอรรถรสความงามด้านภาษาและความรู้ด้านวัฒนธรรมประเพณีของสังคมจีนยุคปัจจุบันซึ่งกำลังถูกค่านิยมของสังคมใหม่รุกไล่เช่นเดียวกับคุณธรรมของสังคมเก่าที่ถูกท้าทายจากความเปลี่ยนแปลงจากโลกยุคใหม่
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ถือว่าเกิดขึ้นเป็นเวลายาวนานตั้งแต่สมัย ของ ที่ช่วงที่เรียกว่าจีนปฏิวัติวัฒนธรรม ที่ตัวเอกของเรื่องคือไปต้าสิงเพิ่งอายุได้10 ปี เขาเป็นคนที่ มี ลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็น คนดีที่ ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ ไม่คิดถึง ตัวเองอาจจะไม่ค่อยโชคดีในเรื่อง ความรักสักเท่าไหร่ก็เจอแต่ พบคนที่ช่วงเวลาที่คิดว่าจะ ได้รับความรักก็ มีอันเป็นไป ยุคหลังนั้นก็เป็นยุค สมัยใหม่เข้าใจว่า น่าจะเกิดขึ้นประมาณเมื่อ10 ปีที่แล้ว
โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการหูท่งเอกลักษณ์โดดเด่นของเมืองปักกิ่งซึ่งผู้ประพันธ์ได้ใช้หูท่งเป็นฉากของนวนิยายเรื่องนี้โดยได้จำลองตัวอย่างของหูท่งอันเป็นชุมชนย่านตรอกซอยแห่งหนึ่งของเมืองปักกิ่งพร้อมทั้งนำอาหารและเครื่องของต่างๆที่กล่าวถึงในพระราชนิพนธ์แปลมาจัดให้ผู้ชมได้สัมผัสบรรยากาศและเลือกซื้อสินค้าเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านจิตวิทยาแก่ชาวไทยจนถึงวันที่ 30 มีนาคมศกนี้ พระราชนิพนธ์แปลตลอดกาลนานแค่ไหนจัดพิมพ์โดยบริษัทนานมีบุ๊กจำกัดมีจำหน่ายที่ร้านหนังสือแว่นแก้วร้านนานมีบุ๊กช็อปและร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศในราคาเล่มละ 135 บาท
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงซ้อมดนตรีร่วมกับวงดุริยางค์ทหารเรือ วันนี้เวลา 14:18 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพทรงซ้อมดนตรีร่วมกับวงดุริยางค์ทหารเรือเพื่อเตรียมความพร้อมในการแสดงสิริราช The Music Lovers Concert 2014 โดยมีอาจารย์ฉางจิ้งร่วมซ้อมด้วยซึ่งในวันนี้ทรงทบทวนบทเพลงต่างๆที่ทรงใช้ในการแสดงดนตรีและวัฒนธรรมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 6 อาทิ เพลงดวงทิพย์ แคนลำโขง ชุนเจียงหวายเย่เย่ และเพอร์เฟกต์โดยการแสดงดนตรีดังกล่าวคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 ถึงวันที่ 30 มีนาคมนี้ณห้องประชุมราชปนัดดาสิรินธรอาคารศรีสวรินทิราโรงพยาบาลศิริราชเพื่อให้นักศึกษาได้แสดงศักยภาพสู่สาธารณะและเป็นการพัฒนาทักษะการเล่นดนตรีอีกทั้งปลูกจิตสำนึกที่ดีในการบำเพ็ญประโยชน์แก่ส่วนรวมนอกจากนี้ยังมีศิลปินรับเชิญและนักศึกษาร่วมบรรเลงและขับร้องบทเพลงอมตะ สำหรับรายได้จากการจัดงานจะนำไปสมทบทุนโครงการก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร 84 พรรษา ตลอดจนปรับปรุงเส้นทางจราจรและการสัญจรภายในโรงพยาบาลศิริราช
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงศึกษาดูงานที่โรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลีย
วันที่ 26 มีนาคม 2557 เวลา 9:17 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงแคนเบอร์รา เครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมง พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังโรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลีย ทรงศึกษาดูงานร่วมกับนายทหารนักเรียนหลักสูตรหลักประจำของโรงเรียนเสนาธิการทหารบกชุดที่ 92 เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในด้านการจัดการศึกษาระหว่างสองโรงเรียน โดยมีพลตรีซิโมนวิลกี้ผู้บัญชาการสถาบันป้องกันประเทศออสเตรเลีย และพันเอกไซมอนจอห์นสตันผู้อำนวยการหลักสูตรของโรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลีย รวมถึงนักเรียนทหารของไทยที่กำลังศึกษาอยู่เฝ้ารับเสด็จ ประกอบด้วยพันโทกิติศักดิ์เพชรน้อย นาวาโทนาวีฤทัยวัฒนยู และนาวาอากาศโทวีรชนเพ็ญศรี ซึ่งเป็นตัวแทนจากกองทัพบก กองทัพเรือและกองทัพอากาศ ที่ได้รับทุนความร่วมมือระหว่างกองทัพ นอกจากนี้ยังมีนาวาเอกกิติศักดิ์ดีทองคำ ซึ่งได้รับทุนจากกองทัพไทย เข้าศึกษาที่ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศออสเตรเลีย จากนั้นทรงฟังการบรรยายเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลีย ซึ่งเป็นหนึ่งใน3สถาบันการศึกษา ภายใต้สถาบันป้องกันประเทศออสเตรเลีย ประกอบด้วยโรงเรียนรวมเหล่าออสเตรเลีย โรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลีย และศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศออสเตรเลีย นอกจากนี้ยังมีส่วนสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนด้วยการใช้เทคโนโลยี และกำหนดหลักสูตรที่ทันสมัยสอดคล้องกับปัจจุบัน โดยโรงเรียนเสนาธิการทหารออสเตรเลียจะทำการฝึกและให้การศึกษาแก่นายทหารตำรวจและพลเรือนในออสเตรเลีย รวมทั้งจากต่างประเทศเป็นระยะเวลา1 ปี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ผู้บังคับบัญชาและฝ่ายเสนาธิการร่วม ซึ่งออสเตรเลียมีการจัดการฝึกและศึกษาให้กับนักเรียนจนสามารถออกไปปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในเหล่าทัพและแบบร่วม หรือผสมระหว่างเหล่าทัพ ทั้งในยามปกติและยามสงคราม ปัจจุบันมีนักเรียนศึกษารวม 170 นาย เป็นนักเรียนต่างประเทศจำนวน 48 นาย จาก 26 ประเทศ ซึ่งรวมถึงนักเรียนทหารของไทย 3 นาย นอกจากนี้ยังมีผู้กำลังศึกษาอยู่ที่ศูนย์ศึกษายุทธศาสตร์และการป้องกันประเทศออสเตรเลีย 1 นาย สถาบันเพื่อการพัฒนาขีดความสามารถเกี่ยวกับด้านเทคโนโลยี การวางแผน และการส่งกำลังบำรุง 1 นาย และโรงเรียนรวมเหล่าออสเตรเลีย 9 นาย รวมทั้งหมด 14 นาย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงร่วมงานกาลาดินเนอร์การกุศลเส้นสายบนลายไหมด้วยใจภักดิ์ครั้งที่ 3วันนี้เวลา 19:45 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังโรงแรมอิมพีเรียลควีนส์ปาร์คทรงร่วมงานกาลาดินเนอร์การกุศลเส้นสายบนลายไหมด้วยใจภักดิ์ครั้งที่ 3 ซึ่งชมรมเส้นสายบนลายไหมด้วยใจภักดิ์เป็นชมรมของคณะสุภาพสตรีผู้อนุรักษ์ผ้าไหมผ้าไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 87 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในฐานะที่ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์และอนุรักษ์ผ้าไทยรวมทั้งทรงเป็นแบบอย่างในการเผยแพร่ชื่อเสียงของผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย โดยทรงฉลองพระองค์ด้วยผ้าไหมทุกครั้งไม่ว่าจะประทับอยู่ในประเทศหรือเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศจนเป็นที่ประจักษ์และชื่นชมไปทั่วโลก นอกจากนี้ยังเป็นการเผยแพร่และสนับสนุนให้คนไทยหันมาสวมใส่ผ้าไทยมากยิ่งขึ้น โดยภายในงานได้จัดแสดงแฟชั่นโชว์ที่นำผ้าไทยจากทั่วทุกภูมิภาคมาออกแบบตัดเย็บให้มีความสวยงามทันสมัยในลักษณะตะวันออกพบตะวันตกโดยนางแบบกิตติมศักดิ์และการแสดงเรื่องเครื่องประดับรวมทั้งการขับร้องเพลงรายได้จากการจัดงานจะนำไปสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.วันนี้นายอำพลเสนานรงค์องคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารโครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ 2/2557 เพื่อรับทราบและพิจารณาการดำเนินงานด้านการบริหารตลอดจนการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการและกิจกรรมต่างๆอาทิโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริรุ่นที่ 4 และความสำเร็จของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นอกจากนี้ยังได้พิจารณาการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 ภายใต้ชื่องาน 60 พรรษา 60 หมู่บ้าน 6 ศูนย์ศึกษาสร้างคนสร้างป่าพัฒนาชีวิตซึ่งจะจัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสำหรับประชาชนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนา 6 ศูนย์ ศูนย์ละ 10 หมู่บ้าน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงต่อไปกลับมาติดตามข่าวนอกลูกกับคุณพิษณุนินกลัดวันนี้คุณวิรินทิรานาทองบอดจรัสและดิฉันปิยณีเทียมอมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ